ตามที่มีข่าวปรากฏตามสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดีย กรณีพบโรงงานในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก บังคับใช้แรงงานมากถึง เก้าสิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีลูกจ้างรวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน แยกเป็นลูกจ้างสัญชาติไทย หก คน สัญชาติเมียนมา หนึ่งร้อยสี่สิบ คน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน จึงได้สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สอด ตำรวจภูธรจังหวัดตาก ร่วมกับเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดำเนินการสอบสวนปากคำแรงงานทั้งหมด โดยจะประสานกับทีมสหวิชาชีพ จัดหาสถานที่สอบสวน และประสานล่ามแปลภาษา เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง และเป็นไปตามข้อเท็จจริง นอกจากนั้นจะให้ทางอุตสาหกรรมจังหวัด เตรียมจัดหาตำแหน่งงานมารองรับเพื่อความปลอดภัย และความสบายใจของแรงงาน เนื่องจากแรงงานดังกล่าวไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการสู้รบตามแนวชายแดน ในส่วนของลูกจ้างที่เข้าให้ปากคำกับตำรวจ จะได้ประสานงานตำรวจท้องที่ เพื่อให้ประสานงานกับเจ้าของโรงงาน เพื่อให้ได้รับการดูแลตามสิทธิ์พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าหลังจากที่ได้ทราบเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ประสานกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อให้มาร่วมกันตรวจสอบกรณีดังกล่าว โดยเร่งด่วนทันที ซึ่งจากการตรวจสอบในเบื้องต้นหลังจากที่ได้เดินดูภายในสถานที่ทำงานและบ้านพัก ได้มีโอกาสพูดคุยกับแรงงานบางส่วน พบว่าทางบริษัทมีปัญหาในเรื่องของการจ่ายแรงงานให้กับลูกจ้าง และเป็นคดีอยู่ในศาลแรงงานในขั้นตอนการอุทธรณ์ ส่วนในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับแรงงานบังคับนั้น ขณะนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เตรียมการนำแรงงานทั้งหมดเข้ากระบวนการคัดแยกเหยื่อ เพื่อรวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐาน หากพบว่ามีการกระทำความผิดจริง จะมีการดำเนินคดีในทุกมิติ